อ่ะ เดี๋ยวขอฝาก พี่แมนครับพี่แมน เป็น เอ อาร์ คือผู้ดูแลศิลปินที่หล่อที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้ฝากอันนี้ด้วยนะฮะใครที่ดูคลิปดูวิดีโอเล่นบ่อยๆก็จะเห็นกันนะฮะอ่ะ ถามหน่อยถามหน่อยถามหน่อยเวลา ใจเย็นเฮ้ยไม่ถามอะไรเลยอ่ะเออ ถามหน่อยถามหน่อยว่าเวลาเวลามาตรงนี้เนี่ยทำไมทำไมต้องขอจับมือตลอดเวลาเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ
จับอะ
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นเราอาจจะตกเวทีได้ยิ่งตัวเล็กๆอยู่นะฮะ ให้จับอยู่บักลาอย่าเฝ้า โอ้ อย่าให้ส่วนเล่าเด้อส่วนเล่านี่ขึ้นได้นี่ขึ้นได้นี่ ฮะ โอ้ มันแม่นแน่วะนี่ฮะ โอ้โหจะร้องไห้ไอ้บอลเลนไอ้บอลเลนซื้อไอ้บอลเลน โอ้ ไอ้ตายตายตายพอแล้ว พอแล้วพอแล้วโอ้ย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  ค่าจ้างห้าร้อยค่ารักษาพันหนึ่ง อ่ะ นะครับ ครับ น้องครับคนนะครับไม่ใช่รถเมล์โบกกันจริงนะฮะ อ่ะจับอีกจับอีกจับอีกนะครับ จับอีกจับอีกอ่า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 นะครับโอเคตัวถึงตัวถึง อ่า พอแล้วพอแล้ว อ่าอ่าด้านหลังด้านหลังสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ เวลาจับมือก็กินไปกว่าสามสิบนาทีแล้วนะฮะ อ่ะ วันนี้เนี่ย ในฐานะที่เป็นคนร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ทราบว่าวันนี้เนี่ยจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยนะครับมา อ่ามาที่จังหวัดร้อยเอ็ดเยอะด้วยนะครับจะ พาไปเที่ยวที่จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยคำพูดละกันวันนี้นะครับอ่ะถ้าทุกคนมองไปที่ข้างหลังนี้นะครับก็คือบึงพลานชัยนะครับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับตอนที่ลิศเด็กๆเนี่ยจำได้เลยสมัยก่อนเนี่ยจะมา ตีแบดที่นี่นะครับมามาวิ่งที่นี่นะครับตอนนั้นมี มีแข่งมาราธอนวิ่งแข่งมาราธอนบ้าพลังเออก็มาแข่งกับเขาที่นี่ตอนนั้น แล้วก็ถ้าเกิดมองไปข้างหลังนะครับที่เห็นเป็นศาลาตรงนั้นนะครับก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับใครที่ มาที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นครั้งแรกหรือว่ายังไม่เคยไปไหว้เนี่ยลองไปไหว้ดูนะครับอยากบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆนะครับ ตอนที่ฤทธิ์ ไปสอบเข้าแพทย์มข ฤทธิ์ก็มาขอท่านที่นี่ก็ติดนะครับตอนที่ไปประกวดเดอะสตาร์นะครับมาขอท่านที่นี่ก็ติดนะครับ ไม่ใช่มุกเรื่องจริงเอาเห็นหน้าอมยิ้มกันหมดนะครับก็ลองไป ลองไป ขอด้วยลองไปไหว้ดูนะครับเผื่อแบบว่า อืมนะฮะ